อ่า
เรียกมึงเห็นแต่กระดูกข้างรถ
โอ
มันเขาเอารถไป4-5ห้มื่นพุ่น
โอ้โห
เจ้าก็สิกล้าเอาบ่ซะ
อันอันนี้แสดงว่าอันก็เป็นอันงัวกับเป็นงัวงัวงัวตุ้ยงัวพี่เนาะ
เออบ่เว้าแหละคันว่างัวเถิกก็หรืองัวแม่ก็จนก้นว่าขออนุญาต
อืม อ่า
จนตัดปุดเลย
ต้นต้น
เออทำทำแผดแป้นเลย
น่ะ คักปานหยัง
เออ
อ๋อถูกนี่ฟังว่านี่สำรวจกด
บ่
เออ
ก้นงู
บ่
แต่ว่าแต่ว่าเป็นก้นก้นจะตัว
บ่
ข้างว่านี่ตู้นี่ให้ผู้สาวไปเอาทำไมแต่แต่เรือนี่สำรวจแต่ก้น
บ่
แม่น
แอบเบอร์กอนเขาแต่
แอบมาก้นตู้ตู้โอ้ยขออนุญาตหัวนะตู้โอ้ย
โอ้กู
เป็น
มักก้นบ่
หือ
มักก้น
มาก้นบ่
อะไร
มาก้นน้อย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 หรือมาก้นใหญ่
ว้ายมันก็ทั้งมักมันก็มักจุดนักนี่ก็มันมักทางหน้าแหล้ว
มาทั้งหน้า
เออ
เออ
นึกว่านะ
ต้อง
ว่า
มักทางก้น
ใช้อัด
ว่าเลย
มา
ว่าไปให้มักทางก้นมันก็บ่สู้บ่ไหวแล้ว
จันว่าก้นต้นต้นก็บ่คือก้นเจ้า
เออ
ดู
เนี่ยคน
มัน
เดี๋ยว
มันหันไปแล้ว
ขอน้ำด้วยสัน
มันบ่
แอบขอหลายเลย
เอากันไปแล้วมันหัดคอยเบี้ยนไปเองมันดอก
เออว่าหอยเบี้ยนเบี้ยนไปหาคนเลยเด้อ
อืม คักปานหยัง
อืมท่านี้ก็เบิ่งหน้าเบิ่งตาเนาะทางหน้าเนาะตู้เนาะ
อ่า ได้ยินแล้วฉันเนื้อเพลงเนาะ
อืม
อาจารย์
โดยโดยโดย
เออ
เอาบ่นำ
เนื้อเพลงว่าไดฉันเนื้อเพลงก้นโตนๆหั่นเด้
โอ้โห
โอ้
คนต้น
ลอง
อาจารย์อาจารย์
ต้น
เออ
ก้นก้นต้นต้น
ลองได้บ่ตู้
ฮะ
ลองได้บ่
จังว่า
เป็นเพลงรุ่นเก่าว่าก้นก้นต้นต้น
เออ
เฮา
นะ
อ่ะขอบใจขอบใจเอ้ย
บ่เคยร้องเลย
ค่อยบ่อยากเลยครับ
บ่เพลงเพลงก้นก้นต้นต้นน่ะเป็นเพลงรุ่นเก่าบ่
แม่นแม่นแม่น
เอาอาจารย์ห้องห้องดูจักถอดหนึ่งเป็นอะไร
จาก อาอาเอาเอาอันนี้นะจักก่อน
เอา เอาเอาไหนๆ
เอามาก้นต้น
เออ
อันร้องเพลงนั่น
ต้น
ก้นโตโต้นั่นบ่
อ่า
โอ
เออ
ลอ้งหมดดูอาจารย์
สิไปลองได้จีบสาวสุก่อนเคยสิไปลองก่อนเออ
เออ
เอ่อเอาลองบ่ก่อนจะว่าเพิ่นจื้อได้เพิ่นสิฮ้อง
เออ
ฟังเว้า
จากผู้สาวฟังได้
เฮาลงไปเว้าลงลัดตัดตอนบ่ได้เนาะ
เออจิ เออตัดตอนบ่ได้จีบสาวก่อนจนไปพัง
เออ
เจ้าเออเออกีบแล้วก็
บ่ลำเพิ่นแล้วบ่ได้ผู้สาวจัง
อ่า
ถามเราแล้ว
หน่อยนี่เออ
ใจเพิ่นลุกขึ้นยาวแล้วลืมว่าผู้สาว
ค่าดองเราก็
เออ
เนาะ
ยินบ่
ลืมผู้สาวแล้วเลยจังหน่อยนี่
ค่าฮีดค่าของก็ถามแล้วเลยได้
เอ
อืม
แล้วก็ว่าเท่านี้เท่านั้นเฮาก็ชื่อจำนำไว้
อ โอ้
บ่
แล้ว
ตู้
โอ้
ไหวไหวอยู่นะไหวอะไรบ่
ตอนนี้ เออ
เหรอ
ไหวเป็นบ่ซ้ำนั่นน่ะ
เออไหวรับได้
อืม
เอาได้
ว่าถือว่า50ด้านนี่สบายสบาย
สบายสบาย
โอ้โหตัว
บายสบาย
โอ้ตู้นี่สุดยอดอะไร
แสดง
ขายมักขายมังมี่ขายหน่อไม้ก็สิบ่อันนั้นนะ
เออขายหน่อไม้ขายบักมี่หมู่หั้นแหล้ว
เออเออ
เออ
ขายเป็ดขายไก่หมู่หั้นแหล้วไก่ก็หลาย
โอ้
ไก่ไก่กระหลาย
ไก่ก็หลายแม่นบ่
หลาย
บ่
โอ้หลายหั่นแหละ
เออ
เหมือนหันก็เอามาเค้กมาขาย
คักปานหยัง
กูบ่เข่งก็มีแมันบ่ตู้อยู่นาฮะ
อืม เป็ดไก่ก็มีขายเมื่อวานนี่ก็สองหมูโตผู้จัก
โอ
โอ้โห
้
อื้อได้บักอื้อได้
อืม
บ่มักอึก็มีบ่
หักแต่ขายบ่แพงเหรอ
มักอึก็มีบ่
บักอื้อน่ะ
เออ
จังหวะก็ยังบ่ได้หลอกหักปลูกไว้อยู่หั่นจักมันมีบ่มี
เออยันมันบ่มีเนาะยันเจ้าแบ่กินบ่ได้บ่
เออ เออ
เอาไปอีกแล้ววันนั้นมันหลบจะไปค่ะเออ ไปเอาหลาบ่ห้าโมงไปแล้วบ่
อืม เพิ่นไปเฮ็ดหยังอะนะเพิ่นอันนั้นไปเฮ็ดเวียกบ่
บ่เข้าโรงเรียนอยู่ไสบ่
เออมัน
ทำไมฮะ
เอ
เข้าไปปลายเลยเด้
อ ต้องได้ไปรับไปส่งบ่อ๋อ
เออ แม่น ต้องไปหับไปส่งเพิ่น
อยู่มหยังก็
มหนึ่ง
โอ้อยู่มหนึ่งแล้วใกล้แล้วใกล้สิจบแล้ว
แม่นไปส่งอยู่
เออ
ยังสามสี่ปี
เดี๋ยวนี้
ถ้าได้เฮียนมอญมัน
แต่กันน
เข้าโรงเรียนอยู่ใช่
ก็ใกล้คือว่าหั้นแหล้ว
ะสู่ไปอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
เออสู้ไป
บ่โรงเรียนใช่
เนี่ยบ้านใหม่นะ
สี่ห้าปีพู้นละ
บ้านใหม่
ไป
ใช่บ้านใหม่
มหกมเจ็ด
เอ้าบ่จักบ้านใหม่
มันพีนมันพีน เออบ้านพีเพิ่นบอก
บ้านเพนเออข้อยก็ยังงงกับว่าบ้านใหม่อะนะ
พุ่นนะ อยู่บ้านพีนพุ่นนะ
เออบ้านพีเหนือ
พีนเหนือ
อ๋อ
เออโรงเรียนตัวนั้น
เอาบ่มีนะอยู่นี่ซะ
บ่
อะไรคือบ่
โอ้
เข้าป
อันนั้นเข้า
โรงเรียนบ้าน
ห้า
ใช่ใช่ยเพชรนี่
โพนโพงปั๊มน้ำมันน่ะว่ะ
โอ
เด้ซะ
้
บ่มันเข้าในใช่ยเพชรนี่เด้ซะ
จักแล้วอันนี้ค่ะ
เขาบ่ให้เข้าแม่นบ่ตัวนี้นะเขาให้มาเข้าตัวนี้นะ
เข้ามหนึ่งมสอง
ใช่ใช่ยเพชรนี่ใกล้แม่นบ่
มัน
อืมมันก็ไกล
ตัวนี้
มันก็สิ
แล้ว
นะมันใกล้กว่าเนาะ
อืม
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 ว่าถ้าผู้สาวหลายเด้อนี่นะเออ
บ้านพีนแล้วมันไกล สิไกลไปซั่งเด้
แสดงว่าบ้านพีนนี่ฮอดมเจ็ดอยู่นี่เนาะ
เอ อ
เออ
โอ
อืม้
แต่คน
คอยแล้วว่า
เจ็ด
ไกลกว่านี้เขาก็ยังไป
คอยแล้วว่าอยู่ในนี่
ไปม
แซวๆ
มี
ไกลบ่
อ๋อรุ่น
โรงเรียนฮอด
ไกลพอไกลเห็น
พาตะกี้
มเจ็ด
ตด
โลดไปโรงเรียนบ่ได้
บ่มีเนาะอยู่นี่
บ่มีแต่ปห้า
ง่ายนะ
อ๋อ
ปห้าก็ไปบ้านใหม่ ไปมบ้านใหม่
เออ
เออ ไปมอบ้านใหม่ ไปบ้านมอซอพิน
อืม
อืม
บ่มีนะ
บ่ตู้
อืม
แสดงว่าผู้
ใช่จะเพชรนี่ใกล้หลาย
เตินเอาเตินเอา
เออ
แม่นบ่
แสดงว่าผู้สาวนี่ก็จะกินหน่อไม้เดียวนี่เนาะ
เออเดี๋ยวนี้
เออที่เที่ยวไปหั่นนะ
อ้าว มื้อนี้น่ะคือสิบ่ได้ไปแล้วมื้อนี้น่ะมันค่ำแล้ว
ฮะบ่ได้ไป เออมือ
อืม
คัน
ใหม่อะนะ
เราจะ
โอ้คันไปแล้วก็บ่ได้ให้มาเดะ
เอาแล้วตู้เฮ็ดแล้วบัดนี้
มื้อนี้อันไหน
นี่นี่นะ
เออ
นอนปอกหน่อไม้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันปอกหน่อไม้
อุ้ยสุดยอดสุดยอดรถบอกน้อย
ปอกหน่อไม้แล้ว
ดีแต่บ่บ่
ได้บ่นอนปอกหน่อไม้นอนไม่ได้ปอกได้
อืม เห็นบ่ปอกหน่อไม้แล้วก็พุ่นแล้วสิพาเราก็พักขะแยงอยู่ผายพุ่นแหล้ว
ฮะ
โอ้แถวพายหั่นบ่
อืม บ่
คัก
มันนี่อันผู้ใดสิงมหอยใช่คือมีคือว่าคือว่ามีหนอง
อะไร
มีหนอง
มี มี มี
มีมีบ่หอยหั่นนะ
มี
โอ้เพราะว่าจะได้งมหอยแล้วก็มาต่อยก้นแล้วก็แกงนะเนาะแม่เนาะ
คักปานหยัง
อืมใส่ผักกะแยง
โอ้
แม่น
หอม
บ่
โอ้ผัก
มีบ่ผักกระแยงแท้นั่น
ๆเออ
ผักขะแยงก็มีผักอีตู่ก็มี
ไง บ่
โอ้ผักอันกะเพราฮะวะเป็ดป่าอยู่ได้แน่ชวนเจ้านั่นตู้
ฮะ
ผู้หญิงไม่ได้เว่า
เออแม่นๆๆ
เออผักกะเพรา
จำเฮาไม่ได้เว่าจำเฮาเฉย
แม่นๆแม่นแหละ
อืมโอ้ตู้นี่ตู้นี่สุดยอดละตู้นี่แต่คะแนนว่าเมื่อนี่แม่นบ่ให้มาเลยแม่นบ่ตู้
บ่แล้ว
เอาอยู่พุ่นเลย นอนปองหน่อไม้เลย
นอนเผาก้อนไม้
เออ
จักว่าสิให้หดต้นหน่อไม้นั่นก็บ่จักแล้วมันจังพอได้ขายยามแลง
โอ้ แม่นแหละ
โอ
หดไปหั้นแหละ
บริษัท
้
เจ้าก็มักนะฮดเครื่องปลูกของพังปลูกนั่นปลูกนี่มักบ่
อืม
มา
เราก็เบิ่งแล้วเราก็คนทรง
มัก
โอ้ผักข่อยผักงามๆ
สิดุได้
อ่าห่าน
นี่ผักข่อย
ตู้ว่าคือคนสิดูแม่นนี่
เออดุมันขยันดีเบิ่งนี่
เออเอาว่าเบี้ย
อืม
แม่นๆ
ผักนะ
อืม
เบี้ยสลัดเบี้ยผักกาดซ้อม
คัก
โอ
นะ
้
ผักกาดคนปลูกลุ่มพูนนะผักว่านี่ก็บ่เหลือ
ค่อยว่าจังซี่ซะ บ่เอากระยาเบี้ยมันหาเอาตัวมันมันใหญ่ มันจะกินสบายแน่
เออผมบอกเอามือหนึ่งโลดเนาะ
เอาเมื่อแล้ว
อืม
โอ้โฮ
ก็ ล่างล่างล่างแล้วก็
มันก็สบายแหละเหรอ
อ่าเออ
แส
ไปบงวานนี่ก็จักจากนาน
เออ
อืมมัน
สองสามนานพุ่น
มันยากหะนะมัน
โทรศัพท์ท้ายไม่ได้ละ
อืม
แสดงว่าหน้าตู้มีนี่อุดมสมบูรณ์
อ่ะ ไปสุดรถ อืม
นับแต่กุ้งหอยนี่ พอได้กินแม่นบ่
แม่
พอได้กิน
โอ้
ว่า
ซ้ำสิก้อยเนาะกุ้งก็ดี
โอ้ยบ่เว้าแหล้ว
ป๊า
ย้านแต่บ่มีผักหอมแหละ
ด โอ้
โอ้
ก็มีแต่สิสั่งให้ชาวสั่นเอาไป
ข้าวหอมก็มี
ก้อยสู่เรากิน
อืม
อ๋อ
นั่นตรงนี้
บ่อัน
อืม
เรื่องพักเรื่องหญ้าเนี่ยตาสันรับผิดชอบหมดแม่นบ่คันไปเนี่ย
อืมได้ผักบัวก็มี
เออ มันบ่
อืม
ก็ห้อยนะ
มีเด้เนาะแล้วคนบ่มีอันลูกบ่มีเมียเนาะบ่
แม่นแหละ อยู่ผู้เดียวแม่นบ่หนุ่มหน้านอนหนาว
เอออยู่ผู้เดียว
มื้อใดไปแกง
หนุ่มหน้านอนหนาวบ่
อยู่ผู้เดียวนอนหนาวก็แม่นหนุ่มหนาว
มื้อใดไปแกงหน่อไม้ก่อนสิโทรบอกให้ไปหากุ้งเลย
อืม
อืม
หากุ้งเวียด
แสดงว่ายังสิไปพุ่นได้นี่เนาะ
เออแม่น
ไปอยู่
ไปไปต้องไปหาตู้มีเฮ็ดได้ก็ไป
โอ้
เออ
จัก
เพราะว่า
สองสามมื้อก่อน
โอ
ไปอีกสองสาม้มื้อได้ตู้เอ้ย
โอ้ย
สิไปอีกแหละ
สังคือ บ่สังคือบะเหิงแท้
เอาหน่อไม้ทันได้ใหญ่
ก็บ้า
มันก็
หน่อไม้ทันได้ใหญ่เนาะสิไปแกงได้ได้เป็ดเนาะ
โอ้เราว่าหน่อไม้ยังบ่ทันใหญ่เราว่า
คลิปอะไรฮะ
คันใหญ่แล้วบ่ให้อันเห็นบังนัดเน่าได
อืม
ไปได
ไป
เออ เราจะมานัดมือนัดมือนี่
เออ
มึงนัดเน่ากับใครกว่ามึงมีอยู่
คักแล
บักมี่นั่นติ
บ่
เออ
บ่บ่มีน่ะมันเน่าติ
มันเน่าหมดบักมี่ฮะแต่สิว่าว่าได้บักมี่ยังว่าสื่อมันน่ะ
แต่เก่ามึงมีมันหอมมันนี่เพราะว่าเน่าเนาะ
โอ้ยเน่าจนเหม็นบักมี่น่ะ
โอ
ต่อจากความเก่า
้
เออ
คือว่ามีดวงดั้นบ่เนาะ
เอาไปเรา
อืม
หึ
แสดงว่ากันน่ะผู้สาวไปหาก็สิหาเนี่ยมาต้อนมาหาผู้สาวแล้วนะบัดนี้เนาะกับผู้สาวไปฮะ
เอ อ คันเราไปมันก็
บริษัทคือว่าเจ้าจะกินกุ้งบ่เออ
หาแหล้ว
มือ มือไปแกงหน่อไม้ก่อนจะหากุ้งมันก็เก็บ
อืม
อ
ผักก่อน
เอ
จุดหนัก
ืม
คันว่าแล้วก็ยามได้กินแกงแกงหน่อไม้ฝีมือแล้ว
อ
สามโมง
มัน คักแล้ว
อืม
สามโมงไป
เออ
ยอดสามโมงครึ่ง
ไปมื้อใดมันก็ได้แกงอยู่แล้วหน่อไม้นั่นบ่ยากดอกคันเรื่องหน่อไม้นั่น
บ่มันบ่มีหมดแล้ว
หมดแหละ
อืม
ฮะตู้มันหมดแล้วผู้สาวว่าหน่อไม้ในสวนเจ้าน่ะ
โอ้พังเฉพาะเพิ่นพัดว่า2-3มื้อเนาะจ้ะ
อ๋อเจ้าบ่ได้เบิ่งคักสั้นแล้วมีแต่ยั่วให้แต่ผู้สาว
บ่แล้วอยู่เทิงอยู่สูงนี่ก็เฮาเกาะลงก็ได้
ฮะ
เมื่อหดใหม่เมื่อหดใหม่
เออ
เมื่อเราหดใหม่เด้อ
หดใหม่หดใหม่
อืม
อืม
น้ำก็ได้ขึ้นไว้แล้วท่าอยู่
อืม
อืม
อยู่ทางปล่อยใช่
อาสิปล่อยนั่นบ่
เออ น้ำน้ำค้ำบ่มีบกเดะ
โอ้โอ้ส่วนตัวนี่สุดยอดอะไร
และเอื้อยสั้นเฮาฮู้เลยว่าว่าตู้เฮานี่โสดบ่หรือว่ามีเมียเดี๋ยวนี้จักว่ามาตัวเอื้อยเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ บ
ฮะ
่
จังว่าแล้วเจ้าว่าเพิ่นมีอยู่เพิ่นก็
ฮะ เอื้อยเอื้อยสั้นคือบ่ถามลองเบิ่งว่าเพิ่นมีจักว่าเพิ่นมีแล้วเดี๋ยวนี้
ก็ยังบ่ได้ถาม
บ่
ฮะ
ก็ยังบ่ได้ถาม
บอกอยู่คนเดียว
ลาว
เพิ่นแล้วให้เพิ่นถามก่อน
เห็นบ่
อ่า
ลาวก็เห็นตัวจริงแล้ว
ให้เกียรติผู้ชายเพิ่นเด้
เออให้เราถามก่อน
ลาวไปเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งแล้วเรือนข้อย
ไปแล้วนะไปแล้วยันเรายังบ่จักว่าเจ้ามีเมีย
เออ
บ
ยันเจ้า
่
อ่า
เออ
อันไปแล้วแบบว่าเราก็เห็นอยู่ผู้เดียวอยู่ มันก็เบิดเท่านั้นแล้ว
อืม
อืม
แต่พอแล้วจากเที่ยวไปดูไปดูเลยเลย
เออ เราไปแล้วเราไปถ่ายคลิปกับผู้บ่าวบ่ฮู้กับไผแล้วก็เขาก็บ่ฮู้เราไปอยู่เฮือนเฮือนเจ้าของหั้นแหล้วผู้ชายผู้หนึ่งอะ
เอ
ไปนำลาว
เราบ่จื้อ
อ เออ เราบ่จื้อแต่หึงแล้วหึงแล้ว
อืมเฮาก็
กับอัน
อันนี้นะ
จื่อลาวอยู
จะไปกับสนุก
โอ้ตอ่นนั้นยังบ่จื้อกันยังบ่จักกัน
กับผู้นี้
อืม
เออ
กับผู้นี้
เออกับผู้นี้บ่
กับกับเบาแหล่กับสนุกเนาะ
เออ เออเออเออ
สองคนผู้ชาย
แม่นผู้ชายสองคนไปเฮ็ด
เออ เจ้า
เออกับผู้นี้พ่อ
เฮงตู้เพิ่นตู้เพิ่นละบ่อยากจื้อบาดนี่
กับผู้นี้
เออ
แต่ดนแล้วเนาะ
อืมแต่โดนแล
เออมันหึงแล้ว
อืมแต่โดน้แล้ว
ว
คันเว้าแล้วมันก็แบบว่าหลายอาทิตย์แล้ว
แต่ แต่ก็เริ่มไปถ่ายคลิป
วันหลายอาทิตย์ ต้องจะได้เดือนแล้วยังว่าหลายอาทิตย์
มันสิฮอด
มันว่ามัน
จะได้เดือนแล้ว
ปีปีปลายแล้วเนาะ
โอ
มันว่ามันเป็นปีแล้วบ่
้
มันเป็นปีปีปลาย
พุ่นแล้ว
ปีแล้วนี่พุ่น
เลยได้
เออ
เออ
แต่ปีแล้ว
ปีแล้วพุ่นนะบ่บ่แม่นดอกปีนี้นะปีแล้ว
แต่ช่วงอัน แต่ช่วงหน่อไม้แห้งๆบ่บ่
บ่เด้อ
แม่นแหละ
ไปเดือนหยังเราไปเดือนหยังก็
แห้งๆบ่หน่อไม้ตอนน่ะ
จนลืมแล้ว
หน่อไม้หน่อไม้มีบ่ตอนนั้นบ่มีติ
บ่มียามแลง
บ่มีเนาะหน่อไม้
เออ
ก็ภายใต้ขี้
เดือนหนึ่งเดือนสองเนาะเราไปเนาะแม่นเลย
เออ
เออ
มันตายตายขี้ก็แม่นตายแดดก็แม่น
อันนั้นแล้วมันเรื่องคือภายภายใต้ขี้มันตายแดดตายอันนั้นอืมบ่ฮดมันจักดิเฮ้ย
อืม
อืม
อืมตู้นี่
ตายขี่ตายแดด
ถือว่าอันนั้นเนาะถือว่าผู้สาวนี่ อันนั้นแม่นบ่
ขาตอนนั้นนะหัวเข่ามัน
เที่ยวเคยเที่ยวไปหาเจ้าอยู่แม่นบ่
ไปอยู่ก็บ่ประมาทเราดอกหัดไปเทื่อเดียว
ตี
เคยไปเทื่อหนึ่ง
สามโมงครึ่ง
เทื่อหนึ่ง
โอ้มาหาเจ้าเห็นได้
เออ
โอ้แต่แล้วบัดนี้หาน้ำมาฮอดเฮือนฮอดซานผู้สาวแม่นบ่บัดนี้นะโอ้
แม่นแหละ แม่น
จั่งซั้นเป็นไดเนาะผู้สาวก็ได้ค่อยเบิ่งอยากอยากนอนแล้วนี่นะเออ
เออ
เราอันนั้นกินแกงอะบังอิ่มแล้ว <laughs> ไว้ได้นั่นแหละเออกินแกงอะบังอิ่มแล้วอยากอันรับแล้วนะเพิ่นได้นี่อืมมื้อตาบ่อยากขึ้นแล้วนะตู้เอ้ยนี่
เออ ลาวว่า
บ
คิดฮอดผู้
่
ลาวว่าหิวหิวนอนตั้งแต่มื้อบุญชิโนลาวอะ
บ่าว
มื้ออื่นไปอีกแล้วบุญ
โอ้
เราเราก็เว้าเลยเด้
เลย
บุญใจ
พลาด
เขาก็ยัง
มื้ออื่นไปอีก
เราก็ยังจำเราอยู่
บรรทัด
เขาแห่ปราสาท
ว่า
เอาบรรทัดยังไม่ได้เลิก
มื้อบ่แม่นแห่ปราสาทเพิงมื้ออื่นบ่
โอ้ยมื้ออื่น มื้ออื่น
มื้ออื่นนะมื้อแห่
เอาคอยว่าเลิก
มื้อ
มื้อใหญ่
เลยได
ม่วนมื้ออื่นนี่เด้อ
มื้ออื่นมื้อมันแท้ๆ ไผบ่ไปพลาด
มื้ออื่น เออ
อืมก็สิไปนำเสาไฟอืม
แขนหลั่นสายไฟไปบ่อืมได้
เออ ลัดไปบ่อนนั่นบ่อนนี่คราวเดียวก็ฮอด
แสดงแสดงว่าเขาแห่ปราสาทเพิงมื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นมื้ออื่นค่ะ
แต่ว่าการแสดงนี่ยังบ่แน่นอนมื้ออื่นน่ะ
โอ
มื้ออื่นนี่เป็นมื้อ้แสดงเต็มแม็ก
มันยังก็มื้อสุดท้ายแหละมื้ออื่นน่ะ
แสดงปิดงาน มื้ออื่นนี่แสดงมื้อปิด
อืม
อืม
มีบ้านแต่บ้านแต่ละบ้านก็เจ้าสิไปร่วมแสดงหมดมื้ออื่นนี่
อืม มื้ออื่นมื้อ
ไปนะ
เออ
สุดท้ายน่ะไปบ่
โอ
ไปได้
้
ไปบ่
ไปบ่ตู้
ไปไทย
เออ
ขี่รถ
เริ่มโทรหา
ไปบ่
สุว่าไป
ผู้สาวชวนน่ะไปบ่ล่ะว่ะ
ไปแล้วคันว่า
มื่น
เออถ้าว่าอันทาง
ไปสีทีม
เออ
ทีมงาน
งานฮะนี่แหละ
อันพวกทีมงานเขาไปก็แม่นไปแหล้ว
ไปไทย อาสวัสดี
อืม
สิบคน
ไปบ่ผู้ใดเนี่ยเนาะสิไปเนาะยกมือขึ้น
เออ
แสดงว่ามื้อม่วนมื้ออื่นมื้อ
ไปก็ต้องไปแต่เช้า
เออ
สุดท้ายเนาะ
ได้ไปสายบริทันได้
หัดแต่
ต้องไปแต่เช้า
เออเริ่มถอยหน่อยหนึ่งก็เจ้าก็เริ่มแสดงแล้ว
โทษแต่เสียนิดนึงเลยเสียบ่มีรถขี่คันบ่จ้างรถเข้าไป
อืม ปั่นจักรยานห้างเข้าไปแล้วนะ
เด้ เด้ไปสี่คนกระโดดสองคันเลย
อืม
บ่รอด
เจ้าก็ไปกับสนก
เออ คันเพิ่นมา
อืม
ก็ย่างบ่รอดบ่ได้ไกลได้
ถูนั่นโอ้ยมันก็ พอดีแหล้ว
เอาก่อนก็ไปกับสนุก
เอ
อืม
จะไกลไปจัง
อ
เอาจังชี่ซะ
โอ้ยกดไปสวรรค์กดยังขี่รถจักรไปผูเกี่ยวไอ้ตอกไอ้เต็กผู
อ่ะ
อืม
อืม
เอาอย่าง
ให้ให้อันนี้ซะ
โอ้
ให้ตูมีเนี่ยมาหาอาจารย์ขายหน่อไม้มือแรงนี่ขายมังมี่ตูมี มาหับเอากัน
อ๋อ
เจ้า
ไป
แม่น
ตู้เอ้ยเจ้าฮะ
เรามันบ่คือแท้
แม่นๆๆ
เออบ่คือแน่ใด
บ่คือบ่คือมันบ่คือดอกหน้า
แสดงว่าไปมื้ออื่นนี่บ่ได้เมื่อบ่ตอนแลงบ่
อ้าวไป
หือ
ย้านว่าเสียแบบอยู่เสียอาหารอีกหั้นน่ะ
เสียอาหารเลยบ่รวดเดี๋ยวนี้ว่ากลับมา
มันไกลบ่อยู่แหละ
บ่อยู่บ่
มา
มา
เออ
มันมีผู้อยู่หมู่อยู่ก็อยู่แล้ว
ราชวงศ์ไหน
มีหมู่อยู่ก็อยู่
วงใหญ่โอ้ย
โอ้อยู่ห่างกันโพด
บ่ ผู้บ่าวกับผู้สาวแล้วจะอยู่ห่างกันคนละเม็ดบ่ สองเม็ด
เป็นแมตรพุ่นแหล้ว
เม็ดหนึ่งได้บ่เม็ดหนึ่ง
ได้แล้วแมตร
บ่ได้ดอกแมตน่ะ
โอ้ย
ได้ไปยังบ่ได้
มันสิไปถึงแมตคันแมตมันก็
ตู้วะ
เออ
พิ
เออนั่นก็แมตรแล้วนะ
ไว้เอิกพู้
อันนี้อันนี้มือใช้กระเทิงเลยเนาะฮะ
มันกายอีกพู้
อ่าเห็นบ่แต่ว่าตู้เนี่ยเราเป็นคนสุภาพเราบ่ค่อยจับลวงๆเล่ๆได้
บ่ตู้ บ่ตู้
เออ
ตู้
ยอมรับเราอยู่
บ่แหล้ ว
เขาไปเห็นกันแล้วเขาจะจับปุ๊บปับปับบ่ได้เนาะ
โอ้ยบ่ได้
เราเป็นคน
ตู้เนาะ
แล้ว
เรียบร้อยตัวเมหัน
มันผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายแม่นผิดศีลธรรม
อืม
ตัว
ได้
คันคนแบบนั้นน่ะแบบว่าคนพะโล้กันอันนั้นน่ะ
เมเป็นคนเรียบร้อยเราบ่ได้แบบว่า
อืม
อ๋อ
ได้ก็เอาบ่ได้เขาก็อย่า
แล้วก็บ่นั่งไกลผู้ชายได้เราเป็นคนที่เกรงใจ
เอ่อว่าจะได้จับได้บายเลยพอ
แล้วหันเป็นคนเกรงใจผู้สาวได้
มาคนเกรงใจ
อืม
ก็เอาบ่ได้ก็เอา
อืม
ตู้นี่ เออแสดงว่าผู้อื่นนี่เจ้าสิไปอันนั้นแม่นบ่ไปงานพระธาตุอีหังแม่นบ่
แม่นไปบุญ แม่นมื้ออื่นไปกัน
อ๋อ ก็เด้อแสดงว่าเต็มแม็กซ์แล้วเจ้านี่
ไปเที่ยวหนึ่งอะเด้
อืม ไปแล้วแม่นบ่
ไปเที่ยวหนึ่งแหละ
อืม
มื้อ。